วันนี้นะครับเปิดแอปกระเป๋าตังค์นะครับ วันแรกนะครับ หลังจากที่เขาบอกว่าวันที่ 18 นะครับ ตอนนี้นะครับเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับก็คือว่า แอปนะครับ ระบบใช้งานไม่ได้นะครับนี่ครับระบบใช้งานไม่ได้ครับโหลดตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตัวนี้ เพราะว่านะครับคนใช้งานกันเยอะนะครับ ถ้าใครจะไปใช้ เป๋าตังนะครับ วันนี้นะครับ ผมว่าวันนี้นะครับ แอป อาจจะมีบางส่วนที่ใช้งานไม่ได้เห็นไหมครับเขาบอกว่าขออภัยนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว เพราะว่ามีผู้ใช้ จำนวนมากนี่ครับ อันนี้เกิดปัญหาเลยถ้าใครจะไปทำ ไปซื้อของหรือว่าไปใช้งานกระเป๋าตังค์ตอนเช้าๆเนี่ย ในโครงการต่างๆของรัฐบาล เช่น โครงการเราชนะเนี่ยมันจะใช้งานยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบ มันทำงาน ล้มเหลวนะครับ เวลามันเกินเวลาที่มันโหลดนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับเห็นไหมครับ เช้านี้ทั้งเช้าเลยนะครับตรงนี้ สงสัยมีแต่คนกดดูที่บ้านครับมันก็เลย ล้มเหลวนะครับโหลดหมุนเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับ ก็เลยทำคลิปไว้นะครับ แจ้งข่าวนะครับ ถ้าใครจะลองใช้งานช่วงนี้วันที่ 18 วันแรกนะ อาจจะต้อง เตรียมตังค์สำรองไว้แล้วบางทีซื้อของเรียบร้อย โหลดไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะครับ เนี่ยโหลดไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ ถ้าไม่มีตังค์ติดตัวไปนี่หนาวเลยนะครับ บางร้านเขา เนี่ยครับ อ่ะโอเคนะครับ